ค่อยๆวางมีดแล้วคุยกันดีๆมาเร็วมาวางมีดแล้วคุยกันดีๆจี เอามาโอ้โหบังตอเลยนะ โอ้โห โอ้โหมีละมีละโอ้โห ไม่ได้ เอามาจีใจเย็นๆเดี๋ยวบาดปาก จีอย่าจับตัวเองเป็นตัวประกันอย่างนี้ จากไหนบ้านอะ เอามาเร็ว จีเร็ว จี ใจเย็นๆไม่ได้ไม่ได้ จี แล้วเราจะมาแย่งมันยังไงอะ จีสงบใจก่อนไหม ค่อยๆวางมีดแล้วคุยกันดี มาเร็ว มาวางมีดแล้วคุยกันดีๆ จี เอามาโอ้โหบังตอเลยนะ โอ้โห โอ้โหมีละมีละโอ้โห จี้ตัวเองเป็นตัวประกัน สับคอซะเลยเดี๋ยวเถอะแม่มีดเดี๋ยวก็บาดปาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ